อัปเดตข่าวสารของ4สาว Blackpink นะคะ Dispatch ค่ะ จัดลิซ่า Blackpink ค่ะ เป็นหนึ่งในสุดยอดไอดอลสมองเพชรนะคะ ที่ทั้งสวยแล้วก็เซ็กซี่อีกต่างหากค่ะ และก็ยังบอกด้วยนะคะว่าเธอมีทักษะในการใช้ภาษาต่างประเทศได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ พูดได้ถึง 4 ภาษานะคะ แน่นอนค่ะว่าเธอมีภาษาไทยเนาะเป็นภาษาแม่นะคะ แล้วก็สามารถค่ะพูดภาษาเกาหลีนะคะ ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นค่ะ ล้วนอยู่ในระดับสูงด้วยกันทั้งนั้นนะคะ และนี่ก็คืออาวุธลับของ YG ค่ะ ว้าว กล่าวชมแบบนี้นะคะ ที่บอกว่าลิซ่านั้นเป็นลูกรักของ Dispatch ค่ะ ก็คงจะไม่เกินจริงนะคะ แต่ใดๆก็คือค่ะ ไม่ว่า Dispatch เนาะจะขุดยังไงนะคะ น้องลิซ่าค่ะ เธอก็มีประวัติที่ขาวสะอาดนั่นเองนะคะ แถมฝีมือก็เป็นที่ประจักษ์ค่ะ Dispatch ก็รักมากนะคะ ก็มีการอวยกันเป็นธรรมดาค่ะ ฟังแล้วก็ชื่นใจดีนะคะ ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆค่ะเหมือนว่า Blink Inter นะคะ เพิ่งจะจับโป๊ะได้ค่ะ ว่าแล้วนะว่าแว่นตานะคะ Celine ที่เจนนี่ใส่ไป LA หนก่อนค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นแว่นรุ่นล่าสุดค่ะ ที่เห็นลิซ่าเนาะเพิ่งใส่นะคะเดินแบบให้กับทาง Celine ไปนั่นเองค่ะ ว้าวไปเลยนะคะ ว่าแล้วนะคะว่าทำไมเนี่ยสีมันถึงได้คุ้นๆนะคะ ส่วนด้านพี่ซูค่ะ เธอก็มาทักทาย Blink นะในแอปพลิเคชัน Celeb นะคะ ซึ่งเธอก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้อยู่ค่ะ โดยเธอมาในลุคของพี่ซู 3 ขวบนะคะ มีการมัดแกะค่ะ ให้กับ Blink ได้ดูนะคะ หลังจากที่ห่างหายจากแอปนี้ไปนานค่ะ เธอก็มีการมาอัปเดตด้วยค่ะ แล้วก็ความเคลื่อนไหวอื่นๆนะคะของโรเซ่ค่ะ ก็ดูเหมือนว่าคล้ายๆกับว่าเธอจะทานข้าวผัดกุ้ง หรือไม่ก็สั่งอาหารไทยมาทานนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็เห็นพี่ manager เนาะที่คอยตามติดโรเซ่อยู่อะค่ะ ก็มีการสั่งอาหารไทยนะมาลงใน IG Story ของเขาด้วยค่ะ พอเห็นข้าวผัดกุ้งปุ๊บก็นึกถึงสะใภ้ไทยคนนี้เลยนะคะ เรื่องข้าวผัดกุ้งเนี่ยไว้ใจเธอได้เลยค่ะ เป็นของชอบของเธอนะคะอ่ะก็เนี่ยค่ะเป็นความเคลื่อนไหวนะคะที่เกิดขึ้นนะก็เอามาอัปเดตข่าวสารให้ดูแล้วกันนะคะ เห็นมีความเคลื่อนไหวประมาณนี้ค่ะ ก็มาเล่าสู่กันฟังค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า